Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะอาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวกันบ้างคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวกันนะคะ ในเรื่องของดวงดาวก่อนเนาะในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน 2568 ค่ะก็จะเป็นช่วง 1 เดือนเต็มๆเลยนะคะที่อาทิตย์นะคะจะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดีต้องบอกว่าคราวนี้เนี่ย อาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุด นะคะในรอบปีเลย นะคะได้ตำแหน่ง ที่อาทิตย์เขาย้ายมาอยู่ในบ้านเดิมเพราะฉะนั้นเลยเป็นตำแหน่งที่ ดวงเลิศที่สุดนะคะ และอยู่ในเรือนชะตานะคะที่เรียกว่าเรือนวินาศของชาวกันนะคะก็ใจเย็นๆนะคะ สำหรับชาวกันนะคะเรือนวินาศชื่อมันจะอาจจะดูน่ากลัวเนาะแต่มันมีเรื่องราวดีๆอยู่เรื่องราวที่ต้องระวังก็มีเหมือนเรือนอื่นๆนะคะ ต้องบอกว่าพออาทิตย์ย้ายมามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง นะคะ คือรถใหม่บ้านใหม่รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่อันเนี้ย สิ่งที่ชาวกันจะได้รับ เป็นเรื่องของดวงเลิศเนี่ยส้มมองว่า เป็นเรื่องของงานเงิน นะคะเป็นเรื่องงานเงินเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรือนวินาศเรือนวินาศเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับ แสงและเงาอะ งานฟรีแลนซ์ก็ได้งานเบื้องหลังก็ได้แบบนี้ค่ะคุณจะได้รับโอกาสใหญ่ นะคะเกี่ยวกับเรื่องของงาน และโดยเฉพาะนะคะคนที่ทำงานอย่างที่บอกค่ะงานออนไลน์ได้ นะคะงานที่เกี่ยวกับแสงและเงาได้ นะคะงานเทคโนโลยีแบบนี้ได้งานหมอดูก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะงานเบื้องหลังก็ได้งานสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ดารานักแสดงอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะใครทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะงานฟรีแลนซ์ก็ดีต้องบอกเลย นะคะงานอิสระงานฟรีแลนซ์อันนี้คือดีมากๆนะคะส้มมองว่าคุณจะได้รับโอกาสแบบ เป็นโอกาสที่ ส้มมองว่าคุณก็อาจจะไม่ได้คิดไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ด้วย นะคะ แต่ในส่วนที่ คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะมันก็มี นะคะเนื่องจากว่าในเรือนวินาศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะจริงๆแล้วนะคะแล้วมาอยู่ในเรือนวินาศส้มให้คุณระมัดระวังความใจร้อนนะคะ ความใจร้อน ความใจร้อนในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินเรื่องงานหรือเรื่องของ ความสัมพันธ์ก็ตาม นะคะอย่ารีบ ส้มบอกเลยว่า ให้ผ่าน <laughs> วันที่17ไปก่อนให้ผ่าน17กันยาไปก่อนเพราะว่า พอผ่าน17กันยาไปแล้วอาทิตย์จะเข้าสู่เรือนชะตาคุณ ส้มมองว่าอะไรหลายๆอย่างจะดีมากกว่า นะคะพออาทิตย์เข้าสู่เรือนชะตาคุณเนี่ย ส้มมองว่าในเรื่องของดวงปังการตัดสินใจที่มันไม่ผิดพลาดความใจเย็นมันจะช่วยให้คุณได้รับอะไรที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงเลิศที่มันดีจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ นะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์อะไรบ้างอาจจะมีเกณฑ์โดนโกงหรือว่าโดนหลอกนะคะในเรื่องของการเงินก็ได้ในเรื่องการเงินการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะให้พิจารณา นะคะดูให้ดีเลยแม้กระทั่งในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยก็ตามเนาะนะคะโอเคค่ะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะว่ามีอะไรที่ดีแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะในช่วง1เดือนต่อจากนี้เนาะเมื่ออาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศนะคะ สองดาบสองดาบคือความสับสน นะคะในเรื่องของการตัดสินใจ นะคะจะ ทำอะไรต่อไปจะออกจากจุดไหนจะออกจากจุดเดิมดีหรือว่าจะเริ่มใหม่อะไรยังไงดีคือ มีความสับสนยังตัดสินใจไม่ได้ นะคะในช่วงตั้งแต่กลางเดือนสิงหานะคะแต่จะบอกเลยว่าไพ่สองดาบเป็นไพ่ของงานออนไลน์นะงานออนไลน์ปังจริงๆนะคะออนไลน์ปังมากงานเยอะงานหนักนะคะ The Hermit หัวกลับค่ะงานเยอะงานหนักเลย เรารู้สึกว่าเราอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันทำให้ตัวเองไม่เหนื่อย นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยหัวกลับด้วยนะคะ รู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ ในการทำงาน จะรู้สึกช่วงหนึ่งเนาะที่แบบรู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ อยากจะทิ้ง สิ่งเดิมๆเก่าๆไปหาเป้าหมายใหม่ๆ งานใหม่นะคะ หรือว่าเป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตอะที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยขนาดนี้อะประมาณนี้เลยนะคะ จะรู้สึกที่ แบบ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ขึ้นไพ่เดอะซัน อยากเปลี่ยนแปลง นะคะ ส้มจะบอกแบบนี้ว่าใช่ค่ะ มันมีโอกาสที่มันจะดวงเลิศมากๆ ไพ่เดอะซันคือเป็นไพ่ที่แบบว่า ใช่เป็นไพ่ดีไพ่หนึ่งเลย ไพ่ที่ดีที่สุดเลยในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่แต่เดี๋ยวก่อน ชาวกันคะมันมีไพ่The Hierophant หัวกลับเข้ามาด้วย พอดูไพ่ผสานแล้วส้มจะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ในช่วง ก่อนวันที่ 17 กันยายังไม่โอเคนะคะ อย่ารีบ ส้มบอกแบบนี้เลยนะ มันเป็นไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อยากให้ชาวกันแบบใจเย็นๆ ใช่ค่ะ มันมีปลายทางที่มันแลดูดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณอยากจะก้าวหรือเสี่ยงก้าวไปนะ มันมีเรื่องใหม่ๆ นะคะ ที่แบบแลดูสดใสมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังมีอุปสรรคอยู่ที่ทำให้คุณยังไปไม่ได้ นะคะ เนี่ยค่ะ The Hierophant หัวกลับ มันอาจจะเป็นเจ้านายเดิม เจ้านายเก่านะคะ ยังไม่อยากให้คุณไปสร้างความอึดอัดให้กับคุณก็ได้ หรือว่าปลายทางข้างหน้ามันแลดูสวยงาม งานใหม่มันแลดูสวยงามนะคะ การลงทุนใหม่มันแลดูสวยงาม แต่มันไม่สวยงามจริงๆก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการพิจารณาเยอะๆ เป็นเดือนๆดีกว่า ต้องให้พ้น 17 กันยาไปแล้วถึงจะดี นะคะ อันนี้เตือนแบบนี้เลยเนาะนะคะ ค่อยๆพิจารณาค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ในส่วนของ โชคลาภนะคะ มาจาก The Magician ค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ ชาววันพุธชาวกันก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นคนที่ฉลาดหรืออยู่ในลักษณะของคนมีเซนส์แรงก็ได้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ เป็นผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำนะคะ ขึ้นไพ่เงินเป็นตั้งเลย รับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคชาวกันนะคะได้ 73 นะคะ 73 ค่ะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey,
ไปเธอกับรักที่ได้ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดูstory ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับ